สวัสดีครับ ผมอ้นรถไถครับผม นี่มาเบิ่งป่ามันครับ เตรียมขุดนี่แหละครับ เบิ่งก่อน เป็นจั่งใดมื้อนี้ แหม ปลวกกินแล้ว ยังเป็นดินเหลืองครับ โอ้ มื้อนี้อากาศดีมื้อนี้ ลมดีขนาด เบิ่งก่อนครับ เป็นตามีหัวบ่นี่ ดินแตกเป็นตาย้านแต่ อุ้ย เกษตรศาสตร์ยักษ์ไปนะ ไปแต่เอาพันธุ์ครับ ต้นนี้บ่คือดอก หยิกแล้ว เอาไว้ก่อนต้นนี้ พาเสี่ยสันติมาทำการเอาพันธุ์ไว้อยู่ครับ เพราะว่าแปลงนั้นเอาออกไปแล้ว นี่ครับ โอ้ ดินแตกหลายเลยครับเว้ย มันแตกแห้งหรือแตกหัว หัวใหญ่หรือหัวน้อยนี่เลย บ่มั่นใจครับ ตอนขุดมาแล้วครับ ต้องสิถ่ายสู่เบิ่งใหม่ ตอนนี้ย่างสำรวจจักหน่อยก่อน ยังดีครับที่มีใบครับ พันธุ์นี่ กินปุ๋ยรอบเดียวนึงครับ แปลงนี่ มันเป็นแปลงอ้อมป่าอ้อยดอก นี่ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใดครับ เพราะว่าปลูกช่วงแรก บ่พ้อฝนบางเดือนหนึ่งนี่แหละ โอ้ เกือบบ่รอดบ่นะ ได้พอเที่ยวบ่นี่ ได้พอ 3 ตันบ่น้อนี่ เทิงห่างครับ มันห่างพุ้นน่ะ ตายเบิดเลยนี่ สามสี่ต้นไปเลย ห่างช่วงหนึ่ง นี่ครับ วิว มันก็ มันยังดีครับที่มีใบ ได้สังเคราะห์แสงจักหน่อย แต่ว่าห่างหลายครับ ดินบ่ดีที่ดีบุ คันฝนตกนี่ก็ไถยากครับ แปลงนี่ เป็นแผ่นติดผาน เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ พุ้นน่ะ ห่างบ่ครับ เบิ่งรถ อันนั้นมันเต็มดีสิ พอรถอยู่ดอก บ่เท่าใด ดินช่วงนี้แม่งบ่เกิดหลายต้นเลยนี่ ห้าหกเจ็ดต้นพุ้น พุ้นน่ะ ว่างหลายอยู่ครับพุ้น แม่นเบิดคู่นี่ เงาเลยบัด แต่ว่าก็ดินมีดินแตกอยู่ เดี๋ยวสิพาสันติมากู้จักหน่อยครับ ก่อนฝนสิมานี่ครับ พอมาแล้วก็ปลูกใหม่เลย อันเที่ยวเดียวเบิกอีกหารสองนี่เนาะ จะต้องเบิ่งระบบหัวก่อน อันนี้ก็ตายครับช่วงนี้ ต้นหยังวะนี่ ปลงใบใหม่แล้ว ช่วงนี้ มีหัวบ่นี่ นี่ก็ดินแตกด้วยครับ โอ้ย ท้องไฮ่ท้องนา เสียงนกเสียงกา กะเว้ากะเว้าอยู่ นะ ชมต่อไปครับ เดี๋ยวมาขุดเบิ่งแล้วครับ เสี่ยสัน จักหน่อยก็บ่มีใบแล้ว สิเบิดเลยเด้ใบนี่ ปลงใหม่ก็ป้องกัน มันเป็นป่ามันอ้อมป่าอ้อยครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นเอาอ้อยไว้กลาง เพิ่นตัดขายแล้วล่ะ กำลังปลงใหม่อยู่นี่ สิไถทันบ่บุนี่ สิไถให้มันเป็นแปลงเดียวเลย โอ้ แห้งแล้งคัก อ้อยมันตายแล้วบ่ แถวนี้นี่มีมันบ่นอ เออ มันห่างหลายเนี่ยช่วงนี้ ปุ๋ยก็ได้กินรอบเดียวนึงเด้ ตาย มันมีมันไหนบ่นอนี่เนาะ นี่ก็จะได้กู้ตัว เห็นบ่ล่ะ ย่างกันเบิ่งเทิงก่อน มันดินแล้ง บ่ได้บำรุงพร้อมละ ฉีดปุ๋ยสองรอบมั้ง ปุ๋ยรอบหนึ่ง ยาฆ่าหญ้ากันรอบหนึ่งครับ แปลงนี้ ก็บ่ค่อยฮกปานใดเนาะ เฮาก็สิมาคัดเอาแต่พันธุ์ที่มันใส่ได้จักหน่อยเนาะนี่ แต่ว่าอ้อยเริ่มปลงแล้วเด้ ระบบหัวก็ อ้อยเริ่มปลงแล้ว ไถได้บ่ละเนาะบัดนี้เนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันคือแตกแขนงหลายแท้วะ แตกกิ่งก้านสาขา อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันสิมีหัวบ่ล่ะพี่น้อง ดินแตกนี่มันแตกแห้งหรือแตกหัวใหญ่ซะเด้ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันอีกเทื่อเนาะครับเนาะ นี่ก็ย่างเบิ่งไปก่อน เซอร์เวย์ก่อน อันนี้ก็แม่นรถอ้อย รถกระบะแก้วอ้อยออกครับ เบิดเลยต้นเกลี้ยงแองแซง แล้วเราก็เอาหัวไปงัวแล้วล่ะวะ ออกบ่ได้เด้ ฝั่งปุ่นมันก็เป็นป่ามันเนาะ ไคอยู่มันมีใบ อ๋อ ฝั่งนี้บ่มีใบแล้วพี่น้อง โอ้ เบิ่งจักหน่อยก่อน ค่อยนั่นปานใดเด้นี่ อ้อยก็อยากห่างอยู่ ปลูกใหม่เนาะ โอ้ อาจสิลมแรงจักหน่อยครับ พอได้เบิ่งได้แยงอยู่ดอก ใบหยิกก็มี ใบบ่หยิกก็มี นี่ขนาดต้นเดียวกันนี่ อันนี้หยิกนี่ อันนั้นบ่หยิกนั่น มันคือเป็นจั่งซั้นวะ ทางนี้สิบ่มีใบแล้วครับ แต่ไคกว่าแปลงหั้นอยู่ แปลงหั้นนี่จำมับ บ่มีฮอดใบ โอ้ แต่ว่าห่างหลายเว้ย โอ้ ได้ทุนบ่น้อแปลงนี้เนาะ ขาย 8,000 มีผู้ซื้อบ่นี่ แปลงนี่ พอได้บ่นี่ นี่ไหม ต้นเดียวกันออกจากเหง้าเดียวกันนี่ ฝั่งนี้หยิก ฝั่งนี้บ่หยิก เป็นนำหยังวะ มันคือบ่เป็นนำกัน สงสัยบ่ครับ ไม่เบิ่งนี่บ่เกิด หลายเลย เบิ่งนี่ โอ้ ตาย ได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นแล้วเนาะครับเนาะ เนี่ยบ่ได้ดูแลมัน บ่มีเวลาเนาะ ถึงคู่ขาด โอ้ ตาย ดีกว่าครับ ปล่อยถิ่มครับ ตะกี้มันเป็นป่าดอกนี่ เพิ่นมาเบิกไว้ หยิกแล้วครับนี่ หยิกที่นี่ นี่แหม ข้างๆ หยิก กลางๆ บ่หยิก หมายความว่าจั่งใดวะ โอ้ คุณครับ รถอ้อยตัดอยู่ทางพุ้น วุ่นๆๆ อยู่พุ้น โอ้ คลิปนี้ก็มาเบิ่งส่ำนี้นะครับผม โอ้ โอ้ ลม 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 นี่ครับ สิได้ม้างออกเบิดแล้วครับนี่ อ้อยนี่ มันห่างแล้ว นี่แหม ป่งยอดใหม่เด้นี่ครับ หยิกขึ้นมาใหม่นี่ เอ้ย หัวแตกอยู่ ดินแตกอยู่ เอา เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับผม